แม่วูบแล้วนะคะ เวียนหัว <laughs> พี่เพลงเป็นไงลูก สวย สวัสดีทุกคนกันลูก
ดูกันครู
อืม หูอื้อ
Menee nokkaa.
ตัวลี่หูอื้อไหมลูก
Nieles, nielaset.
ถ้าหอตรงที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวนู้นนะคะ ขึ้นไปข้างบน ทุกคนต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็อันนี้จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปขึ้นตรงหอคอยนะคะ ของเมืองตัมเปเร่นะคะ ที่ใครมาแล้วก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นจุด viewpoint ของเมืองนี้เลยนะคะ ตอนนี้พ่อน้องตูกำลังจะไปซื้อตั๋วนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าของที่ระลึกนั่นเองค่ะทุกคน เป็น shop เล็กๆนะคะ ที่ขายของต่างๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน มูมินนะคะ product ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะคะ นิดนึงแพงเลยละค่ะ ไม่นิดนึงนะคะ มีราคาค่อนข้างแพง แต่เราไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายรูปหรือเปล่าข้างในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าของใช้พื้นฐานนะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะ มีร่ม มีเสื้อกันฝน แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีหน้ากากอนามัยขายด้วย <laughs> ลูกหมู ตัวเล็กอยากได้อะไรลูก เนโม แพงไหมล่ะลูกเอ้ย ซอนกันลิชลูกฮะโยฟินแลนด์กระเป๋านีโมอยู่ตรงนี้แพง แพงไหมตุ๊กตาค่ะทุกคน โอ้ยราคาออกการเลยค่ะ แพงมาก อุ้ยหมวกน่ารักค่ะทุกคน น้องตูชอบไหมเนาะไม่เห็นราคา ในนี้เขียนว่าสิบหกนะคะ น่าจะเป็นตัวเดียวกัน อืมแล้วแม่ดู
นี่โม
นี่โม โอ้โห
Se, se on
เอาไปแล้วนะคะ
Tänne maksetaan.
อือฮึเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์แล้วก็จะไปซื้อตั๋วพร้อมกันเลยนะคะ <laughs> ทำไรลูกชั่งน้ำหนักกินดีๆ หันหน้ามาทางแม่ หันหน้ามา อ่า ไอ้ขาขาลงดีๆ ร้อยเท่าไหร่
ไม่ใช่ปีตะวันตกเหนือ
อ๋อฮะ ร้อยห้าเกือบร้อยสิบ อือฮึไป
Anna mun limo.
Mm. Joo. Tuli sitten nyt kun mennään tänne hissiin, niin täällä hississä voi tota korvat mennä lukkoon sitten vähän se, mutta se ei haittaa.
ชั้นเท่าไหร่ อือหือ
Tää menee niin tosi kovaa tää hissi, niin siksi.
ชั้น ที่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมเนี่ย automatic ไว้
Joo.
โอเค พี่เพลงกลัวไหมคะ ตุลิกลัวไหมลูก
Jos korvat menee sata metriä.
เราสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยกว่า
Nämä on uusittu nämä hissit viime kerran jälkeen.
เมตรแล้วนะคะ
Miksi se menee alas?
อือฮึ
Ei kun se tuntuu nyt siltä, kun tää vauhti
โอ้ยหูอื้อ
eli...
Daddy ก็ตกลิบ
Joo.
อ่ะไปตุลี
No niin, nyt ollaan tuoli korkealla tornissa.
Varovasti. <gasps> Oh no. มาถึงแล้วค่ะ โอ้โห แม่วูบแล้วนะคะ เวียนหัว <laughs> พี่เพลงเป็นไงลุง สวย เวียนหัวไหม ไหนคะ ไปดูสิพาพี่ตูไปดูค่ะ น้องตูไปดู Daddy
Mennään joka paikkaan.
No.
Kato, järvi on vielä ihan jäässä.
อื
Viimeksi oli auki silloin ja oli jäitä siellä täällä.
ม ทุกคนเราอยู่ข้างบนหอคอยแล้วนะคะ โอ้ยหามุมแสงก่อน นู่นค่ะทุกคนสูงเมื่อกี้ก็ พอเราเป็นคนโรคกลัวความสูง พอมองลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย <laughs> ตาเราตาลายค่ะทุกคนมันเหมือนมันจะวูบเนาะ ค่าตั๋วคนละเจ็ดยูโรกับอีกเก้าสิบเซนต์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ
Suklaakakkua.
Suklaakakku mennään sitten ตูลี่อยากกินเค้กช็อกโกแลตนะ พี่เพลงเห็นอะไร เห็นแม่บ้างไหมเห็นเกาะ แน่ใจเหรอคะลูก เมื่อกี้ยอดเรียน อุ้ยมีคนมีคนอันนั้นน่ะ Daddy katso นู่นมีคนบินโดรน
Kato, täällä lentää tommonen,
นู่น
näetkö sä tollanen liitovaris?
พี่เพลงเห็นอะไรไหมลูก
Tuolla ylhäällä.
เห็นแต่ท้องฟ้า อืม โอ้ผมเป็นสาวแล้วพี่เพลง ผมยุ่ง อือหือ เห็นไหมคะ อือหือ วิวสวยนะคะ มาพี่เพลง หนูส่งหมดหรือยังอะลูก หยอดตังไปเมื่อกี้ หืม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามุม viewpoint ที่เป็นตึกนะคะ เมื่อกี้เป็นทะเลสาบไปแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกบ้างนะคะทุกคน อือหือ
Äiti puoli paljon. Tuota.
Äiti,
Mitä
toi on se uusi tornihotelli, toi tumma
โอเค
musta rakennus tuolla.
ยอ
Haluaisi tällaisen?
อ๋อ
Suklaakakku.
Joo, ota vain sitten ja äiti saa juoda tämä. Saa syödä. ขอบคุณค่ะ
Ei, ei saa koskea tuolla.
นี่
No niin.
<laughs> ตุ๊กตาของน้องตุลี่นะคะ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ถัดออกมาจากที่เราจอดรถนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนจะยังปิดนะคะ ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เนื่องจากน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะคะ ในช่วงของฤดูซัมเมอร์เนาะเนี่ยค่ะ น้องตูลี่หิวแล้ว อิสกามาแล้วพ่อมายัง
Koska toi oli ilman.
มาแล้วนะคะ
Miksi minä, miksi minä toi jäätelön?
อือฮึ
Ei. Ei tarvitse ruveta.
Joo.
อิสกาไวออสตาอ่ะเดี๋ยวนนไม่หัวของของหนูลูก อ่ะเค้กของหนูนะคะอืมพี่เพลงกินอะไรนะ แย้แต่เลยอืมโอ้โหกับครัวซองกาแฟของคุณแม่นะคะเนาะแล้วก็ของคุณพ่อโอ้ยตูลี่หิวดูจะกินเอากินเอาโอ้โห So can you tell to everyone what what did you eat? กินอะไรอะลูกลี่กินอะไรคะ
Hei.
กินเค้กอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
Yeah.
โอเค อันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ Daddy มาแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ที่นั่งมันจะเต็มหมดนะคะ เรามาแล้วเราโชคดีพอดีที่มีคนเขาลุกออกไปพอดี คุณแม่ก็เลยรีบมานั่งรอนะ คะ
Minä olen jäätelön myös.
อืม
Otetaan sitä jäätelöä nyt, kun olet ensin syönyt sen kakun ja juonut sun mehuas.
Hade.
โอเค อู้ยอยากชิมเค้กสองอันของคุณแม
Mä maistan.
่ อืม ชิมดูลูก ชิมดูสิ ออนซอนนางอยากมี <laughs> มีความอยากชิมเค้ก ว้าว มาค่ะทุกคนชิมเค้กก่อนนะคะ อุ้ยแข็ง Daddy กินเหรอขนมปัง
Mm. Mm.
ทุกคนหลังจากที่เราจิบกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมาเดิน อ่ารอบๆตรงนี้นะคะ มีบันไดนะคะ
เราขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นไปตรงไหน
บันไดไหน
ถามติโม่ดูสิลูก ในตัวอาคารก็จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ทุกคน เป็นเหมือน อ่า เป็นวงกลมน่ะเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ
Haluatko mennä, haluatko mennä rappusia alas?
อะไรอ่ะ
Ne menee yläkertaan, siellä on ravintola. Ei meillä ole sinne varausta. Mennään alaspäin, niin silloin menee korvat lukkoon.
เพล งค่ะ
Niin nieleskelet vähän, jos menee lukkoon.
Ei mene, ei mene lukkoon.
เรากลับลงเข้ามาลงลงมาแล้วนะคะทุกคนเนาะ โอ้โห
Kato, täältä näkyy, missä me mennään.
อืม หูอื้อ
Menee korvat lukkoon.
ตุลี่หูอื้อไหมลูก
Nieles, nielaset vähän kuolaa, niin
อือหือ
sitten aukeaa korvat.
เข้าห้องน้ำก่อนไหมพี่เพลง มาจากทุกคนเราออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องตูลี่พ่อน้องตูแล้วก็พี่เพลงก็รออยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่มัวแต่ไป ไปไปเข้าห้องน้ำค่ะ นู่นนะคะ หอตรงที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวนู้นนะคะ เป็นชั้นที่เป็นร้านกาแฟแต่ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ฟ้าโล่งเลย ว่าไงตูลี่ ขอบคุณทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
บ๊ายบาย
อืม ขอบคุณค่ะ